สีผึ้งเทพรัญจวน มนต์ขุนแผนมหาเสน่ห์ หลวงปู่ข้าวแห้ง เด่นในเรื่องเมตตามหาเสน่ห์ ใช้เจรจาค้าขายดีเยี่ยม สมหวังทุกประการที่ปรารถนา สีผึ้งเทพรัญจวนของท่านนั้น ถือว่าเป็นเครื่องรางที่ได้รับความนิยมสูงสุดอย่างต่อเนื่อง และยาวนาน หลวงปู่ข้าวแห้งได้ทำพิธีหุงสีผึ้ง ตามแบบกรรมวิธีโบราณ ปลุกเสกแรมปี พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์รุนแรงเด็ดขาดมากๆ สุดยอดของเสน่ห์ สุดยอดมนตราให้หลงไหลเป็นพลังวิเศษสุด ถ้าได้บูชาติดตัวแล้วจะสร้างความตราตรึงใจแก่ผู้พบเห็น จะพูดจะเจรจาพาทีก็ดูน่ารัก น่าชื่นชม คนฟังเชื่อถือ มนต์วิชานี้ถือว่าเป็นสุดยอดแห่งศาสตร์ วิชาทางเสน่ห์ หาผู้รู้วิชาจริงได้ยาก เหมาะกับทุกอาชีพ พ่อค้าแม่ค้า นักขายประกัน นักร้อง นักพูด พิธีกร งานกลางคืน หรืองานที่ต้องเจรจาต่างๆ